ระวังแมว
แม่เข้าแล้วแมวบอกเลย อุ้ยเยอะเยอะ
ข่วนโมดงโมเดลหมดแพงอยู่
เยอะ เยอะเยอะ ตีหนึ่งอ่ะไม่เยอะหรอก
ตรงกลางหมดเลยสามตัวตรงกลางหมดเลยสี่ตัว ไปไม่ได้เนี่ย
ฝั่งกับสองสองก็ได้นะ
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ
โอ้โหมีคนอยู่บนหัวกูอีก
อ้าวเฮ้ยปืนไปไหนหมดเนี่ย พร้อมยังพร้อมยัง
ฮะ
ช่วยไม่ได้นะมีคนอยู่บนหัวกู
ขึ้นเขาไปเลยนะพี่โอ๊ต ไปเล่นแม่งเนี่ยเล่นตรงอี้ก่อน
มันอยู่บนหลังคานะตัวกู
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จัด
เฮ้ยพี่บนหลังคาบอด บนหลังคาบอด
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ ไม่เชื่อยิงให้ดู
ไม่ใช่ว่ายิงกูล่วงนะกูฮาเลยนะ
มันยังไม่มีปืนเลย
เฮ้ยบอทก็รูดล่วงได้นะ
มันเนี่ยตายแล้วบนหลังคาตายแล้ว บนหลังคาตายแล้ว
โอเคจะได้ช่วยได้
เออโกบ
เฮ้ยฟูดแพนด้ากำลังมา
แล้วเปียเลี้ยวไม่มีตะโขบก็น่าจะรู้อยู่เป็นไง
พี่มีคนอยู่กับผมว่ะ
ไอ้แม็กเทพ
มีคนเจ็บเจ็บเจ็บ
เทพอยู่แล้ว
มีคนอยู่กับผม
วิ่งไปบ้านนู้นอ่ะวิ่งไปทางพี่โอ๊ต
โฟก
วัดอีกปะล่ะบ้านเขียว
มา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 ใครใครก็ได้มาซ้อนหน่อย
บ้านเขียวบ้านเขียวบ้านเขียวตรงกลาง สองเขียวเลย สองเขียวเลยตรงกลางอ่ะ
เออเออ กลางหน้ากูใช่ไหมเนี่ย
อ่าสองเขียวเลยซ้ายขวาหลังละตัว
เออเออเออ
เฮ้ยพี่มีคนอยู่มีคนอยู่ขวาผม
พร้อมไว้
พี่โอ๊ตข้างๆพี่มีนะ
โฟกคุมไว้คุมไว้
มีคนอยู่ขวาผม สวย
สวยโฟก โดนไปดิสองกระบอกไอ้สัตว์ ล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่ง
มันยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย
พี่ปั๊มเลือดพี่ปั๊มเลือดเหลืออีกตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะพี่
โฟกไปซ้อนโฟกไปซ้อนพี่โอ๊ต ไปไปโฟกไปโฟกทำไว้พี่ชุบเอง
เหี้ย เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ตายตายตายหมดตายหมดตายหมด
สวยตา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 ย
หมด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  เฮ้ยฟอร์มมาว่ะ
เออเชี่ยเก็บสี่คนน่ะเย็ดแค่ เฮ้ย ใจ
ผมรู้แล้วความดีความชอบแล้วไอ้เนี่ย ยืนยิงข้างบนมันๆเลยสัตว์
เออเออเอ้ยผมฆ่าคนดาวไปตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
มีคอมเพลนนะ
เอาทุกอย่างเลยพี่ผมไม่ได้ฟาร์มเลย
เอาเอา ไหนอะ
ขอรางวัลมั่งดิโอ้โห
มาดิมามา
เอ้ยไม่หาวะหาย
<laughs>
ไหนอ่ะไหนอ่ะอย่างเดียวเลย
มาดิมาดิมา
ก็ทิ้งไว้อยู่ไม่ดูเลย
เออ
ไปเลย
เฮ้ยผมฆ่าคนไว้มันไปอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จี โฟร์ เอ็ม อยู่เนี่ย
จริงไหลพก
แม็กเทพมีข้างบน
คนมันไปไหนหมดวะ
นี่เลยนี่อีกศพหนึ่ง
เอากำลังไปเอาพี่
น่าผมยิงไว้ในบ้านไว้พี่อ๋ออยู่ในนี้แน่เลยนี่ไง
เอ้ยศูนย์เจ็ดน้อยว่ะ
ไปปูละ หาหมวกกัน
เฮียไม่จับแล้ว ไม่จับแล้ว เอ็ม โฟร์
เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้
บอทเลย
ไม่รู้เหมือนกัน เช็คก่อน
เนี่ยแม่แล้วแบเรียลคูณสองด้วยกูเจอเลดดอทเก็บมาให้หน่อยดิ
ได้พี่
ไม่อยากเทพเกินความจำเป็นเนี่ย
เฮ้ย หาไม่เจออย่างนี้บอทปะเนี่ย นี่ไง
โอ้ยเกือบไปแล้วคนไอ้เหี้ย ดูชื่อด้วย
โอ้เกียร์ยิงบอทอีกแล้ว
เฮ้ย
โหเป็นผมผมคงตายบอกเลย
โอ้ ความดีความชอบไม่มีเลย
ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
โป๊กที่ที่แข็งพอ
อุ้ย
เฮ้ยศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วมั้งดิ
ศูนย์เจ็ดเหรอ
โอ้ยชุดนั้นโคตรเท่เลยอ่ะไอ้เหี้ยปืนหลายปืนมันโคตรเท่อ่ะ
อ่าอ่าเอานี่ไป
สวย
เอาคอมเพลนปะ
เอาเอาเอา
เนี่ยทิ้งไปละ
เออ เหี้ยขาดขาดเทพเลยอ่ะ
เล่น เอ เคคูณสามเดือดปะ
โฮโลก็โฮโลวะ
ไอ้เหี้ยชุดเท่ขนาดนี้มึงมานั่งจุกได้ไงวะเสียฟอร์มหมด
ว้ายมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เจ็บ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 เกียร์มันเจ็บแล้วเกียร์
เฮ้ย ไม่ดาวไอ้สัตว์ โอเค
สวย
ไปไปไปเอาเอาโป๊กขึ้นอ้าวเฮีย
มันมาจากไหนวะพี่
ไม่รู้อะแต่กูรู้ว่าแต่กูรู้ว่ากูยิงไปสิบเม็ดโดนทุกเม็ดอะเมื่อกี้
ตัวเหลือเหลือเนี่ย
แต่ไม่ดาว
แต่มันไม่น็อกไอ้สัตว์
โป๊กปั๊มเลือดริมกำแพงไป
กูยิ่งไม่มียาอยู่เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ยิงกู
ไปแล้ว
มีคนอยู่บนหัวเราอีกนะ
อะยังมีอีกเหรอ
เออก็ยิงใกล้ๆเมื่อกี้
อ๋อ
โหยาบึ้มเลย
เอายามาให้กูหน่อยสิ
พอละ
ขอขอสโมกขอสโมกหลอยไอ้เหี้ย ขึ้นเขาแล้วครับ พี่เกลหาซื้อแรมไม่ได้ป่ะพี่
เอา
สั่งให้หน่อยดิแล้วให้มาส่งที่บ้านผมอะ
หาอันเดียวเหรอ
จ่ายตัง ใช่พี่
หาอันเดียวหายากที่หายเลยวะ
เออจ่ายตังค์ให้ด้วยนะเอาไปก่อน
ปกติก็ขายเป็นคู่ เท่าไหร่คู่หนึ่งมันเท่าไหร่สี่พันป่ะของเอง
สองพัน
เสียงอะไรอ่ะตรึมเมื่อกี้
สามพัน เดี๋ยวข้ามเอ้ยเดี๋ยวรอรอรอดูวงก่อน ห้าวิ เดี๋ยวรอไอ้บาสขึ้นตังมาก่อนเดี๋ยวสั่งให้
เยี่ยม
เฮ้ยไอ้นี่อยู่นี่ว่ะวินอยู่ตรงนี้ป่ะ
ใช่วินขวามือ แถวเนี่ยโซนนั้นน่ะมาร์ค
พี่โอ๊ตยังไม่เห็นใช่ไหมพี่ โล
เฮ้ยบาสอยู่ฉลองนี่หว่าเฮียพ่อติดนายกแล้วก็แจ่ม
ใช่เหรอ
เออ กูเดินไปเบ่งสุพรรณเลย
เออ
<laughs> เห็นแล้ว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 ตรง mark พอดีเป๊ะๆเลย ชิดโดมชิดโดม
มาร์กไหนเนี่ยมาร์กสี่เหรอ
หนึ่งตัวบวกนั่นไง mark mark พี่อะ mark สี่อ่ะมันไปบวกกับใครอยู่ไม่รู้แต่ว่ามันต้องโดนวง ตอนมันลงมาเรามีโอกาสยิงได้อยู่
เอายิงได้เลยใช่ไหม
เห็นคนเปิดก็เลยยิงต่อ
เออใช่
ยิงไปเลยยิงไปเลยยังไงมันก็ข้ามมามันก็โดนต้องตีเราอยู่ดี มันต้องข้ามลายเราอยู่แล้ว
แล้วมันโดนรับอ่ะพี่
เออล่วงไปแล้ว
ระวังหลังเข้าเด้อ
เฮ้ยมีเก็บเสียงอยู่ตรงพี่โอ๊ตใช่ไหม
อืม
โดนเก็บเสียงกู
พี่โอ๊ตเปล่าเก็บเสียง
อยู่ตรงป่องอยู่ตรงป่อง
เอ ป่องมันจะมาโผล่ตรงนี้มั้ง ไม่น่ามีแผนผังป่อง ยังอยู่ยังอยู่เห็นแล้วนอกวง ตัวเดียวโฟกสอยดิโฟกสวย
เฮ้ยผมโดนยิงว่ะ
น็อกน็อกน็อกไอ้เหี้ยเนี่ยน็อก อยู่โดนยิงไหนโฟก
ไม่รู้ แต่โดนยิง หลังกูปะเนี่ย
ดักไว้ตรงนี้ได้เยอะอยู่ เดี๋ยววงชนสามมันก็เจ็บแล้ว มีทางหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์มาสองตัวอี้ เผาลูกสูงสุด กู mark สี่แล้ว mark สี่ให้แล้ว นั่นไงเห็นนะยอดสูงสุดสองตัว อุ้ย
เจ็บเหมือนกันอะ
โอ้ ย
เจ็บเหมือนกันอะ
ไอพวกนี้ยิงคาแม่นดีจัง
ไอตัววิ่งอะเจ็บไอตัวยืนค้ำก็เจ็บเหมือนกันอะเหี้ยโดนเข้าหัวไปสองเม็ดอะ
อ๋อเขาหมกแตก
แม่งเข้าด้านหน้าแล้วเข้ามาทาง
มันไหลไปมันก็ต้องเจอตีไอ้นี่พี่เราวิ่งซ้ายนะ นี่เลย ปะ วงสี่สิบห้าวิ
อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ย
ขวาใกล้ๆเรามีนะแถวๆเนี้ย
มาแป๊บนึงครับพี่
เย้ย
โอเคครับไปครับห้านาทีครับพี่
วอล์กวนกลับมา โอ้
ว่าแล้วไอ้เหี้ยได้ยินเหี้ยอะไร
โอ้โห หมดเลยเฮีย